การมีเป้าสูงๆไว้ให้เล็งนั้น แม้ปีนขึ้นไปไม่ถึง อย่างน้อยเท้าเราก็พ้นจากทรายดูดขึ้นมาสักนิดหนึ่ง การมองขึ้นฟ้า แม้ดูเป็นไปไม่ได้ในวาระแรกที่ยังคิดวิธีบินไม่ออก อย่างน้อยก็ดีกว่ามองดินโคลน และคิดแต่จะย่ำไปย่ำมาอยู่แถวนั้น การคิดถึงสวรรค์ แม้ไม่ทราบว่าสวรรค์มีจริงหรือเปล่า อย่างน้อยก็มีแก่ใจใช้ชีวิตเพื่อสร้างทางสวรรค์ มิฉะนั้นก็ไม่รู้จะเอาอะไรเป็นจุดหมายปลายทางในการใช้ชีวิตดี จริงไหม สวรรค์เริ่มปรากฏรำไรให้รู้สึกได้ด้วยความใจเย็นเป็นธรรม สัมผัสได้ด้วยตนเองว่า แม้ใจยังถูกล้อมกรอบด้วยไอร้อนของเหล่าคนกิเลสหนา ก็เหมือนใจของเราถอยห่างออกมามากแล้ว คำถามคือ จะทำอย่างไรให้จิตเย็นและมีสติอยู่ได้ ในขณะเจอเสียงต่อว่าอันประกอบด้วยเหตุผลก็ตาม หรือเสียงด่าทอที่ไร้เหตุผลก็ตาม คำตอบคือ ยอมรับไปว่า จิตร้อน และอาศัยจิตร้อนๆในแต่ละครั้งนั่นเอง เป็นแบบฝึกหัด โดยทำความเข้าใจไว้ให้ดีว่า เมื่อใดที่ใจมีสติ เมื่อนั้นความเย็นจะเกิดขึ้น ก็แล้วสติมาจากไหน สติคือความสามารถในการระลึกรู้ได้ถึงสิ่งที่กำลังมีอยู่เป็นอยู่ ฉะนั้น แม้เมื่อความร้อนกายร้อนใจเกิดขึ้นยามโกรธ ขอเพียงคุณยอมรับความจริงว่ากำลังร้อน เพียงเท่านั้นก็นับได้ว่าสติเกิดขึ้นแล้ว และอาการเย็นลงจะตามมาเองเป็นเงาตามตัวแน่แล้ว ความเย็นลงแม้เพียงเล็กน้อย คือความสามารถ คือโอกาสที่คุณจะเห็นว่า ความโกรธเป็นของลดระดับได้ ความโกรธแสดงความไม่เที่ยงได้ ธรรมชาติของจิตนั้น เมื่อรู้สึกถึงความไม่เที่ยงของสิ่งใด จิตจะเห็นสิ่งนั้นไม่น่าเอา ไม่น่าหวง ไม่น่าเกาะเกี่ยวไว้ ความรู้สึกจากภายในจะเหมือนกับว่าใจถอนตัวออกมา หรืออย่างน้อยถอยห่างออกมาจากสิ่งนั้น